Happy Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบว่าเรื่องดีๆยังเก็บไว้เรื่องที่ไม่ดีก็จะพยายามปรับปรุง
ผมอวยพรเขาทุกวันที่ที่จะวันเกิดหรือไม่วันเกิดผมก็อวยพรสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา
พี่นึกว่าจะเป็นซีนแบบเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ยอย่างเงี้ย ไหนอ่ะก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลืมเอามาว่ะ คุกเข่าทำไมเราไม่เคยคุกเข่าให้ใครเราเล่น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  แล้ว
ยี่สิบหกปีแล้วค่ะยี่สิบหกกะรัต
อ่า
เออฮันนีมูนแล้วก็แต่งแล้ว
อ่าวันนี้จะแต่งงานแล้วก็เข้าธีมเข้าธีมคอนเสิร์ตเลยค่ะ
เข้าทีมคอนเสิร์ตเลย
เออเลย
ไม่ใช่ผมแน่ๆว่าผมยังทำงานอยู่ติดต่อเข้ามาได้ครับ
อ่า
นี่ไงเม่นกับติติเขาแต่งงานแล้วนะ Oh my god Billkin and พีพี กฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert Presented by จี ซี ไอ ชื่อยาวมากหายใจไม่ทัน
ชื่อชื่อเป็นบิวกิ้นพีพีกฤษฏ์แต่ว่าเป็นงานแต่งของเม่นกับติติ เซอร์ไพรส์เราเตรียมโชว์ที่ดีแล้วก็ให้ทุกคนอ้าปากหวอตลอดคืน อ้าปากหวอเพราะว่าไฟดับ ในซีนมันเป็นแค่การแต่งแบบเหมือนกับว่า ไม่จำใจแต่งเนาะจำใจแต่งก่อนที่จะผูกพันแต่หมายถึงว่างานแต่งอันนี้มันคืองานแต่งแบบงานแต่งอะพี่ จริงๆแล้วบอกบอกเลยว่าผมว่าไอ้กิมมิคของความเป็นงานแต่งอะไรเงี้ย element อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะมีมาอยู่ในโชว์อาจจะมีมาอยู่ในในการที่แตกออกมาเป็นไอเดียในใน element ต่างๆในในคอนเสิร์ตนี้ไม่อยาก spoil เยอะพี่เดี๋ยวไปถึงแล้วคนก็จะแบบเหมือนกับว่ารู้ว่าจะเจออะไร
ไม่อยาก spoil หรือไม่รู้
ฉันไล่เพลงตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายได้เลย
ทั้งหมดกี่เพลง
โอเคอ่าทั้งหมด
สามสิบ นิดนิด สมมติงานแต่งงานอ่ะมันจะต้องมีมีพิธีการอะไรบ้างมีช่วงไหนบ้างมีการอ่า introduction มีช่วงแบบตัดเค้กไหมมีช่วง after party ไหมมีช่วงญาติพี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะถูกตีความออกมาเป็นโชว์แล้วก็เพลงแต่ละเพลงที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนังมันก็อาจจะถูกหยิบมาใช้ในการทำให้ให้งานแต่งมันแบบสมบูรณ์เลย
แต่
เข้าหอคืออะไรล่ะ
โอ้ยมาแต่งเสร็จแล้วก็ต้องเข้าตัวส่งตัวเขาห้องหอ
เขาว่าหอคือเวลาเราเรียนมหาลัยใช่ไหม
อ่าฮะ
เราอยู่สมมติเรามาจากต่างจังหวัดเราอาจจะต้องอยู่
แล้ว อ่า
เพราะว่ามหาลัยเนี่ยมันไกล
ก็ก็ต้องเก็บกระเป๋าเข้าไป
ใช่หรือบางทีเราต้องอยู่หอกับเพื่อน
เข้าห้องหอ
เออ
โอเคสินสอดร้อยล้านเหรอพี่ผมจะเอาเงินที่ไหน ร้อยล้านนี่ถ้าผมมีนะผมคงใช้ใช้ประมาณสิบชีวิตที่ผมมีใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมกินข้าวกะเพราง่ายๆหนังร้อยล้านพีพีขอบคุณ
ผมก็เลยซื้อรถคันที่แปดครับ ดีใจครับ ขอบคุณขอบคุณแฟนๆมากๆที่ที่ให้การ support ก็หนึ่งร้อยล้านแล้ว เรารู้สึกว่าแบบเออมันมันมีคุณค่าสำหรับพี่มากนะเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย แล้วก็เป็นภาพยนตร์คู่เรื่องแรกด้วย แต่อาจจะเออไม่ได้เท่าหลานมากนะครับสองสาม
สองพันสองสองพันล้าน
สองหมื่นกว่าล้าน ไม่สองหมื่นล้าน ยู เอสดอลลาร์แล้ว
สองหมื่นล้าน
นะ
หลานมากตอนนี้
เหรอ ก็ไม่ได้แปลกใจเอาหรอ ว่าขอบคุณทุกคนจริงๆในที่ที่เข้ามาดูเข้ามา support ขอบคุณแฟนๆขอบคุณอ่าคนดูทุกคน ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนเลยนะครับขอบคุณแทนทีมงานแล้วก็ GDH จริงๆที่ทุกคนเหมือนกับว่าเข้ามาให้การสนับสนุนหนังเรื่องนี้แล้วก็ รักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วให้คุณค่ากับมันดีใจมากร้อยล้านแล้วก็ ยังไปต่อได้นะครับยังยังอยู่ในโรงตอนนี้ยังอยู่ในโรง
ยังมีอีกสามสิบพื้นที่ เออ guest ทางนี้เหรอครับก็ คือในงานแต่งเนี่ยพี่ว่ามันก็ต้องมีแบบว่าแขกรับเชิญมีเพื่อนเจ้าสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยฝั่งเพื่อนเจ้าสาวก็ เอาเป็นว่าแบบมีแบบ พอกรุบกริบแล้วกัน ก็ต้องแบบว่ามีพอกรุบกริบบ้างแต่หลักๆก็จะเป็นโชว์คู่ของเราสองคน
พอมันเป็นธีมงานแต่งอะไรเงี้ยหลักๆมันจะเป็นโชว์ที่มัน based on การโชว์คู่กันเป็นหลักอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว part เดี่ยวก็ยังแบบเป็น part เล็กๆมากๆอะไรเงี้ย โชว์หลักคือคู่กันแล้วก็ใครแต่ละคนที่มาเสริมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแซมๆขึ้นมาบ้างตามฟังก์ชันเพราะว่าเวลาแบบเวลาเราไปงานแต่งมันก็ต้องมีพิธีการมีเชิญผู้ใหญ่มาพูดมีอะไรมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องไม่ได้แต่งกันสองคนมันก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาบ้างแต่ว่าหลักๆก็คืออยากให้โฟกัสที่ เราจะทำอะไรกันมากกว่า
ที่แอบเห็นเวทีแบบว่ามาบ้างแล้วเล็กน้อยอะไรเงี้ย ก็ อะไรใหม่ๆอีกแล้ว
เออ
ก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เวทีก็ถูกคิดแล้วก็ develop มาจากความเป็นงานแต่งเหมือนกันอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาเหมือนตัวตนของ
เออ
My Pleasure วี กิจเขาจะแบบเหาะเหินเดินอากาศอะไรอย่างเงี้ย
หนูขอฟ้องหย่า
อันนี้
เออ
<laughs>
เอ้ายังไม่ทันแต่งเลยทำไม
ฟ้องหย่าเลย
ทำไมรีบหย่าจัง
พาดหัวข่าวพีพีฟ้องหย่า
อ่า หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบสวีทเรียบง่ายแล้วก็ยืนยาว อ่า
สวีทเรียบง่ายยืนยาว
ฮะ
สามคำนี้เลย
ก็อาจจะไม่ได้เรียบง่ายมากนะจริงๆแล้วมันก็มีอะไรแบบอ่าที่แบบตื่นตาตื่นใจเหมือนกันเพราะว่าพีพีเขาทำอะไรแบบธรรมดาไม่เป็นพี่
ชุดเจ้าสาวชุดเจ้าบ่าวทุกคนทั้งชาติแบบจะมายังไง
ชุดเหรอครับ คือหนูคิดคร่าวๆยาวประมาณแปดสิบเมตร
อืม
แต่ว่าผ้าไม่พอเขาบอก ก็เลยต้องลดเหลือแบบว่าอาจจะแบบ สามเมตรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่า dress code ก็คือขาวแดงอะไรอย่างเงี้ยชุดก็รอดูว่าขาวแดงจะเป็นแดงไหน
เกียร์เขาจะส่งชุดที่เขาจะใส่มาแล้วเดี๋ยวผมมาไปหาชุดที่เข้ากับเขา เพราะว่าเราตามใจเขาไง
ไม่ใช่เลย
ก็วันที่สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับก็ทางโรงภาพยนตร์เขาก็มีโปรโมชั่น ดูซองแดงแต่งผีราคาเก้าสิบเก้าบาทเองใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ามีเวลาว่างหรือว่าดูแล้วอยากจะดูอีกนะครับก็ไป เจอกันในโรงภาพยนตร์ได้นะครับก็จริงๆแล้วช่วงนี้มันก็น่าจะเป็นช่วงแบบอ่า
จะเข้าคอนเสิร์ต
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายของของซองแดงที่อยู่ในโรงแล้วโอ้โหพูดแล้วเศร้าเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ฟ้องหย่าค่ะฟ้องหย่า
ฟ้องหย่า
ฟ้องหย่า
ฮะวัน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 ที่วันที่พี่แจ็คเข้ามาที่โหนกระแสพี่พี่หนุ่มกรรชัยชวนให้ไปเจออะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าพอดีตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็เลยก็เลยอดเจออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าฝากความทักทายไปมารอบนี้ก็เลยไม่ได้เจอไม่ได้เจอพี่แจ็คเลย พี่พีไปเจอไหมเนี่ย
เขาติดต่องานมาแต่ว่าคิวไม่ตรงกัน
อะไรเงี้ยหมายว่าเราก็รู้สึกว่าอ่านานๆเขามาทีเราก็ไปไป greeting ทักทายแล้วก็เหมือนว่าพูดคุยอะไรกัน
ไหนฝากฝากความคิดถึงพี่แจ็ค
ชวนชวนเขามาดูคอนเสิร์ตด้วย
จะมาร้องเพลงเนี้ยในคอนเสิร์ต
Hi Jackson I miss you so much and next time if you come to Thailand let me know we should meet up very very soon ครับ
ไหนร้องเพลงร้องเพลงให้พี่แจ็คฟังสิ
ร้องเพลง
เพราะว่าเออเพราะว่าพี่แจ็คเขายังร้องเขาร้องไม่
เอาเหรอ
สอนเขาหน่อยสอนเขาหน่อยสอนเขาหน่อย
อ๋อ
อ่าดังเลยคอนเสิร์ต
พีพีช่วย acting ไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวผมร้อง
ผมว่า
พีพีจะเป็นเรื่องของ body language
วันนี้วันเกิดพีพีพีตัดสินใจเอง
พี่ตัดสินใจเองทุกวันอยู่แล้ว
ยอมเขาสักหนึ่งวันยอมเขาสักหนึ่ง อ่ะลองอ่ะลองลอง
อ่ะ ถ้าเธอกระพริบกระพริบปั๊บปั๊บเธอจับใจ หน้าเธอใสปิ๊ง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 เดินหา ชอบจริงไม่นะชุบชุบ จริงนะอะไรครับ ตกลงรักปิ๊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 กไม่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้